เมื่อก่อนเจริญสติภาวนาแล้วหลงเข้าใจผิดว่าตัวเองดี พอหลังๆเห็นกิเลสถนัดขึ้นเยอะขึ้นจากหยาบก็เปลี่ยนเป็นละเอียดขึ้นแต่ใจก็ไม่ได้รีบสนองกิเลสหรือทำตามกิเลสเหมือนเมื่อก่อน แบบไม่ต่อต้านนะแต่ดูด้วยเหตุด้วยผล คือคือดูด้วยเหตุและผลก่อนว่าควรหรือไม่ใจยอมวางการยึดในกายลงบ้าง แต่มายึดในจิตแทน คือระวังไม่ต้องการให้ใจเป็นทุกข์ไม่ให้ใจเดือดร้อนนะเหมือนพยายามทำทุกๆอย่างเพื่อให้ใจเป็นสุข แต่บางครั้ง ก็พอรู้บ้างว่าใจก็ไม่มีตัวตนเหมือน เหมือนกับใจไม่มีตัวตนเหมือนกับกายนะโดยสังเกตว่าใจมียึดบ้างไม่ยึดบ้าง เอาละถ้า เอาคำแนะนำตรงนี้เนี่ยนะก็คือว่า เอ่อ ที่คุณเห็นมาเนี่ยถือว่า เป็นการเห็น เป็นการเห็นจริงๆระคนอยู่ด้วยความสงสัยนะคือขอให้ดูสังเกตใจตัวเองเวลาที่มันมีคำถามมากๆเอ่อเรา เราจะเห็นเราจะรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันมีความสงสัยขึ้นมาเนี่ยนะมันจะไม่ใช่สงสัยครั้งเดียว ถ้าเกิดปรากฏการณ์นั้นๆหรือว่าเกิดประสบการณ์นั้นๆขึ้นมาอีกมันจะสงสัยอีกขอให้สังเกตอย่างนี้นะ อันนี้แทบจะเป็นหลักตายตัวเลยเพราะว่าสัญญาหรือว่าไอ้ความหมายมั่นสำคัญมั่นหมายนะ มันจะพอกพูนตัวเองได้ อย่างเช่นนะพอเรา รู้สึกว่าเนี่ยใจใจมันไม่ได้รีบสนองกิเลสแล้วไม่ได้ทำตามกิเลสเหมือนแต่ก่อน แล้วก็ไม่ได้ต่อต้านนะแต่ดูด้วยเหตุด้วยผลว่ามันควรหรือไม่ควรนะมันมันยึดมั่นถือมั่นในกายน้อยลงแล้วก็มายึดจิตเนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยนะมันจะวนไปเวียนมา คือพอเราไป สังเกตเห็น ว่า เราไม่ยึดกายละเราไปยึดจิตแทน ต่อมาพอปฏิบัติไม่ว่าจะปฏิบัติในรูปแบบไหนเนี่ยถ้า เอ่อเรามันมันอยู่ในความทรงจำของเราแล้วว่าเราไม่เราเลิกยึดกายแล้ว เรามายึดจิตแทนอย่างเงี้ยไม่ไม่ว่าจะไอ้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอินพุตมาจากไหนมันมันจะเป็นเป็นข้อมูลภายนอกมาจากไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าหากว่าเอ่อมันมีประสบการณ์ภายในขึ้นมาในใจของเราเนี่ยได้ตรงกันกับข้อมูลภายนอกนั้นด้วยเนี่ยอย่างเช่นเราไปอ่านตำราหรือว่าฟังคำสอนครูบาอาจารย์มาแล้ว ดูกายใจตัวเองเกิดประสบการณ์ตรงกันกับที่ท่านว่าไว้คือรู้สึกว่ากายเนี่ยไม่ยึดละแต่มายึดที่จิต ปฏิบัติครั้งต่อต่อเอ่อพอปฏิบัติครั้งต่อไปเนี่ยมันจะออกแนวที่ว่าเราดูกายแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยเราไม่ได้ยึดกาย แต่อาการของใจเนี่ยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเรายังยึดอยู่เพียงแต่ว่าน้อยลง แล้วเราก็จะเห็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปฏิบัติในรูปแบบเดิมๆ ผมอยากให้สังเกตอย่างนี้ว่าการที่เราไม่ยึดกายเนี่ยมันไม่ยึดกายได้ชั่วขณะหนึ่งชั่วประเดี๋ยวประดาว คำว่าไม่ยึดกายจริงๆเนี่ย โดยความหมายของ ที่ที่ ที่เป็น เหมือนกับในการเจริญสติแบบ ที่ที่ พวกที่ท่านทำกัน advance จริงๆเนี่ยนะไม่ยึดกายเนี่ยคือมันไม่ยึดจิตด้วยนะ ไม่ยึดกายไม่ยึดกายได้จริงๆเนี่ยมันมันพลอย มีผลมาให้ไม่ยึดจิตด้วย แต่ ต้องเข้าใจว่าไม่ยึดเนี่ยมันไม่ยึดจริงๆไม่ยึดด้วยความเข้าใจไม่ยึดด้วยความรู้ไม่ยึดด้วยความเห็นจริงๆว่ากายไม่ใช่ตัวตนกายไม่เที่ยง นะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไม่ยึดกายเราจะไปเห็นกายส่วนใดส่วนหนึ่งชั่วขณะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ย มันไม่ใช่ของเรามันไม่เที่ยง เป็นเป็นชั่วขณะที่จิตมันปล่อยวางประเดี๋ยวประดาวนะ ที่บอกว่ามันหันมายึดจิตเนี่ยลองสังเกตดู เอ่อ มันมัน มันยึดตลอดเวลานั่นแหละแต่เราเห็นอาการยึดของจิตชั่วขณะ ที่เราถามตัวเองว่าเมื่อไม่ยึดกายแล้ว นะจิตยังมีอะไรให้ยึดต่อมันก็ยึดตัวเองยึดความคิดยึดความรู้สึก ที่มันปรากฏ อย่างเข้มข้น ในชั่วขณะนั้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เออผมผมอยากจะพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำนะว่า คนเนี่ย โดยปกติทั่วไปต่อให้ไม่เจริญสติ ก็ดูเหมือนกับไม่ยึดกายอยู่แล้ว ดูเหมือนกับว่านะ เพราะว่ากายเนี่ยลมหายใจเนี่ยมันแทบจะไม่ปรากฏ มันปรากฏแต่ความรู้สึกนึกคิด มันปรากฏแต่ความอยาก มันปรากฏแต่ความรู้สึกที่ อาศัยอำนาจกิเลส บันดาลให้มันปรากฏ ยกตัวอย่างเช่นตื่นเช้ามาเนี่ยเราถามตัวเองก่อนเลยว่าอยากกินอะไร ตื่นเช้ามาเราถามตัวเองก่อนเลยว่าเออวันนี้จะไปไหนดี อาการแบบนี้มันเป็นอัตโนมัติ ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยนะยังไม่ทันรู้สึกถึงกายด้วยซ้ำบางครั้งนะ มันมีความอยากต่อเนื่องมาจากในฝันแล้วเออถ้าฝันดีเนี่ยมันแหมไม่อยากให้เป็นฝันเลยอยากให้เป็นของจริง นะนี่มันยังไม่ทันรู้สึกถึงกายนะ มันไม่ยึดกายอยู่แล้ว ตอนที่มันไม่รู้สึกถึงกาย แต่พอ เรามาเจริญสติ เราเริ่มที่จะเดินจงกรมหรือว่าดูลมหายใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เห็นว่าลมหายใจมันไม่เที่ยง แล้วก็มันมันเข้าเข้าออกออก ตามการบันดาลของธรรมชาติ ได้นานๆจนจิตตั้งมั่นนะ เห็นความไม่เที่ยงของกายคือในส่วนของลมหายใจเนี่ย ความรู้สึกว่ากายไม่เที่ยงมันจะเป็นไปอีกแบบหนึ่งนะ จิตที่เป็นสมาธิ จิตที่ มันมีความตั้งมั่นในการรับรู้ ว่าลมหายใจไม่เที่ยงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเป็นไปตามการบันดาลของธรรมชาติไม่ใช่การบันดาลของใครไม่ใช่เป็นสมบัติของเรานะ ตัวตัวที่มันรู้มันเห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยที่มันปล่อยวางกายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันพร้อม ที่จะเข้ามาดูทันที ว่าความรู้สึกสุขทุกข์ณขณะนั้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมันก็ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน ภาวะของจิตที่สงบหรือฟุ้งซ่านณขณะนั้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันคือต่อให้ความสงบมันอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะถ้าหากว่าเราเราเห็นควบคู่กันไปกับลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันมันจะเป็นไปพร้อมกันมันจะทิ้งกายทิ้งใจพร้อมๆกัน แต่ที่บอกว่าเอ่อเรายังรู้สึกว่าเรายึดจิตอยู่บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่านะเราเห็นเข้ามาที่ ปฏิกิริยาทางใจที่ตอบสนองกับโลกอย่างชัดเจนเข้มข้นในขณะเดียวกันนะเราเห็นกายมันสักแต่เป็นของกลวงๆของว่างๆชั่วขณะนะเราก็เลยเลยเข้าใจว่าเราไม่ยึดกายแต่จริงๆเนี่ยนะเมื่อไหร่ที่ถามตัวเองว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็น อะไรเป็นของเราหรือเปล่ามันจะตอบเกือบทุกครั้งนะถ้าถ้านานๆทีถามทีเนี่ยมันจะรู้สึกทุกครั้งว่าเนี่ยลมหายใจของเรา หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยรู้สึกเลยว่าเป็นตัวเป็นตนของเราเป็นผู้หายใจเราเป็นเจ้าของลมหายใจ อันนี้ก็อยากให้ ตั้งข้อสังเกตนะว่าคือคือคืออยากอยากให้เปลี่ยนมุมมองนิดนึง ว่าที่บอกว่าเราเรารู้สึกว่ากายไม่ใช่เรา แต่จิตยังเป็นเราอยู่เนี่ยจริงๆเอ่อ มันมันมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงซะทีเดียวนะ สังเกตไปก็แล้วกันว่าอาการยึดที่เราเห็นที่มันเป็นก้อนที่มันเป็นความรู้สึกอึดอัดที่มันเป็นความรู้สึกว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ใจเป็นสุขนะไอ้ความพยายามที่น่าอึดอัดนั้นเนี่ย มันก็สักแต่เป็นปฏิกิริยาทางใจ ไม่ต่างกับลมหายใจไม่ต่างกับสภาพทางกายเนี่ยที่เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป อย่าไปพยายามที่จะ ทำให้ สภาพ กิเลสเนี่ยนะ มัน ไม่เกิดขึ้นหรือว่าไปพยายามกำหนดให้ความยึดมั่นถือมั่นในจิตเนี่ยมันหายไปมันเป็นไปไม่ได้เราต้องค่อยๆดูไปและทุกครั้งที่ดูเห็นนะว่าสภาวะ ทางกายทางใจเนี่ยไม่เที่ยงเนี่ยทุกครั้งเลยที่เราเห็นว่ามันไม่เที่ยงเนี่ย อาการยึด มันจะน้อยลงเอง จิตมันจะคลายออกมาจากอุปาทาน ว่ากายใจเป็นตัวเป็นตนของเราไปเองนะครับ